สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีวันจันทร์ที่ 10 เดือนมิถุนายนท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ผมก็มามีภารกิจที่สนามบินก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ วันนี้ก็ยังคึกคัก วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ไม่ใช่วันหยุดนะครับ ไม่ใช่long weekend แต่จะให้ดูนะครับ อันนี้คือในส่วนของผู้โดยสารขาออกนะครับ ระหว่างประเทศท่านผู้ชมเห็นไหมครับ พี่น้องชาวนี่ครับมุสลิมนี่ครับ ก็ยังคงคึกคักครับนี่ครับ ก็เดินทางไปยังประเทศซาอุอาระเบียครับนี่ครับ ทุกคนไปยังนครเมกะเพื่อไปแสวงบุญครับ ซึ่งปีหนึ่งก็มีปีละครั้งนี่ครับ ผมจะให้ดูว่าเยอะแค่ไหนนี่ครับ เยอะมาก อันนี้คือประตู 3 นะครับ เห็นไหมครับ ที่ไปส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มคณะทัวร์ครับ มีบริษัททัวร์นำเที่ยวไปด้วยนี่ให้ดูว่าแน่นมากแค่ไหนครับนี่ฮะคึกคักมากนี่ท่านผู้ชมนี่ครับ ก็การแสวงบุญนะครับก็จะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนระยะเวลาแค่ประมาณ 45 วันนะครับ แล้วก็นี่ครับการเดินทางที่นี่ก็น่าจะใกล้จะหมดแล้วครับ พี่ครับมาจากไหนกันนี่ครับสอบถามนะครับมาจากที่ไหนกันครับ
เชียงราย
ผมมาจากเชียงรายกันเลยเหรอครับกี่คนนี่ครับ
เชียงราย
สอบถามพี่เขาก่อนนะครับนี่ครับ
ประมาณ เป็นร้อยคน
เป็นร้อยคนเลยใช่ไหม
ผมเมียอยู่ที่หมดเลย
พี่ไปด้วยใช่ไหมครับไปด้วย ไปส่งเฉยๆเขาไปกี่วันนี่ครับส่วนมากที่ไปกัน
เดือนกว่า
ไปเป็นเดือนกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันมีเวลาประมาณ
เดือนกว่า
โอเค ท่านผู้ชม ผมสอบถามนะพี่คนตะกี้นี่ครับ พี่เขามาจากจังหวัดเชียงรายครับนี่ครับ ก็มาด้วยกันกลุ่มนี้ครับประมาณ 100 คนท่านผู้ชมครับก็คือการแสวงบุญพิธีนี่ครับเขาจะเริ่มนะครับที่กรุงเมกะในวันที่ 15 ครับเป็นต้นไปครับนี่ครับ ก็ระยะเวลาในการทำพิธีนะครับ ก็ประมาณ 45 วันครับ แต่ส่วนหนึ่งนี่ครับก็คือจะไปก่อนแล้วครับนี่ครับนี่ครับไปก่อน เพราะว่าสาเหตุที่ต้องไปก่อน เพราะว่าคือมันต้องไปหาที่พักครับ ไปหาที่พักเขาบอกว่ายิ่งที่พักอยู่ใกล้ๆนะครับ มันจะเริ่มเต็มแล้วก็ต้องไปหาที่พักที่มันจะไกลออกไปนี่ครับ มี FC หลายท่านบอกว่า การที่แบบคนไทยออกไปเที่ยวครับ มันไม่ได้สร้างรายได้ให้กับประเทศชาติ คือจริง ๆ มันก็พูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะผู้ชม เพราะว่าการที่มีนี่ครับกรุ๊ปทัวร์ออกไปก็มีบริษัททัวร์ครับมีการจ้างงานมีรายได้เกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางออกนอกประเทศหรือเดินทางเข้าครับ มันก็มีรายได้เกิดขึ้นทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับเยอะมากจริงๆเลยนี่ครับ แล้วก็พี่เขาบอกว่าก่อนโควิดนะครับ ราคาแพ็กเกจทัวร์ไปกลับ แล้วก็พักกินพักฟรีนี่กินพักนี่ครับ ก็ประมาณแสนนิดๆครับ แต่ณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ ราคาแพ็กเกจทัวร์นะครับ คือไปแล้วก็กลับแล้วก็รวมทุกอย่างครับประมาณ 300,000โหทุกคนถือว่าแพงมากนะครับ ราคาประมาณ 300,000 ต่อ 1 ท่านนะครับสำหรับการไปแสวงบุญที่นครเมกะนะครับ เห็นเขาบอกว่านี่ครับก็คือต้องเดินทางอีก 2-3 วันนี้ก็จะหมดแล้วครับหมดแล้วเพราะว่าคือนี่ครับ พี่น้องมุสลิมก็ต้องไปก่อนวันที่15ครับเพราะว่าการทำพิธีก็จะเริ่มแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปช้าก็มันก็จะไม่ทันครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็การเดินทางกลับบางทีก็ต้องรอนานเพราะว่า flight มันไม่มีบินครับแล้วก็บางทีมี flight บินในช่วงแรกๆมันก็จะแพงครับทำให้นี่ครับกรุ๊ปทัวร์หรือคณะทัวร์บางคนก็อาจจะอยู่ยาวเป็นเดือนครับบางทีก็เดือนกว่าเพราะว่ารอครับรอ flight รอเครื่องบินกลับครับนี่ครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับทุกคนนี่ครับ ท่านผู้ชมครับ พิธีแสวงบุญนะครับก็ขออภัยนะครับไม่ได้45วันครับแต่เขาจะใช้เวลาในการเดินทางนะครับทั้งไปกลับแล้วก็พิธีนะครับโดยรวมๆคร่าวๆก็ประมาณ45วันครับแล้วก็พิธี ของชาวมุสลิมนะครับที่กรุงเมกะก็จะเริ่มในวันที่15นี้นะครับทุกคนก็คือแสดงว่าคือการเดินทางนะครับก็ต้องไปก่อนวันที่15ครับพิธีจริงๆครับเขาจะมีแค่7วันครับ ในการที่จะไปสวดมนต์นะครับที่กรุงเมกะมีแค่7วันคือ7วันนี้ต้องไปเป๊ะๆให้ครบนะครับจะขาดจะเกินไม่ได้ครับไปก่อนได้ครับแต่ว่าไปหลังจากวันที่15นี้ไม่ได้ครับทุกคนนะครับอันนี้คือผมสอบถามพี่น้องชาวมุสลิมนะครับที่เขามาส่งญาติที่นี่แล้วเขาก็บอกกันมานะครับนี่ครับ การที่เผื่อเวลาทั้งหมด45วันนี้เพราะว่าการเดินทางครับไปหาที่พัก flight บินอะไรเนี่ยมันมีปัญหาเพราะว่า พี่น้องชาวมุสลิมไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยครับมันทั่วโลกครับที่จะไปแสวงบุญครับที่กรุงเมกาครับปีละครั้งครับทำให้นะครับไม่ว่าจะเป็น flight บินที่พักครับมันค่อนข้างจะหายากนะครับหลังจากที่พิธีจบแล้ว7วันนะครับบางทีก็ต้องรอเป็นอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์เพื่อจะรอ flight กลับนี่ครับ โอ้ทุกคนมาจากทางเหนือก็มีครับมาจากปัตตานีจากเชียงรายนะครับมาวันนี้วันที่10ก็ยังเหลือนะครับก็ยังจะมีเวลาอีกประมาณ 2-3 วันสำหรับการเดินทางครับ แต่ที่น่าตกใจท่านผู้ชม ราคาแพ็กเกจทัวร์นะครับราคาไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบินค่าเดินทางค่าที่พักครับที่อยู่กินนะครับ ตกคนหนึ่งประมาณ 300,000 กว่าบาทครับโอ้โหเยอะมากจริงเลย เดี๋ยววันนี้นะครับแอดมินจะพาทุกคนไปดูนั่งในส่วนของ ผู้โดยสารขาออกนะครับระหว่างประเทศแล้วก็ในส่วนของผู้โดยสารขาเข้าในช่วงวันจันทร์ที่10เดือนมิถุนายนด้วยนะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศในส่วนของขาออกก่อนนะครับนี่ฮะ
สามพี่บองเขาเพิ่นกินแล้วเนี่ย
คือ บางส่วนก็ต้องนั่งรอตรงนี้คือจริงๆ มันเยอะครับทุกคนคือถ้าเกิดจะนั่งรอจริงๆก็ต้องไปดูไปนั่งชั้นล่างครับชั้นโซนในส่วนของ ศูนย์อาหารหรือว่าชั้นที่เป็นรถไฟ แอร์พอร์ตลิงครับแต่ว่าในส่วนของนี่ครับชั้น4ตรงนี้ก็คือพื้นที่การนั่งรอมันจะไม่มีครับนี่ฮะต้องทำใจทุกคนเพราะว่าปริมาณเยอะเยอะมากจริงเลยครับนี่ครับก็ไม่ได้ตลอดครับแค่ช่วงนี้ครับช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นี้ครับนี่ครับก่อนจะเดินทางนะครับก่อนพิธี จะเริ่มขึ้นในวันที่15นะครับอีก5วันครับ ยาวไปเลยทุกคนนะครับยาวไปจากประตู2 3 4จนถึงประตูสุดท้ายของตัวสนามบินเลยครับประตู10นี่ครับ ให้ดูครับผู้โดยสารทั่วไปก็พอมีนะทุกคนก็พอมีแต่ถ้าโดยรวมนะครับโดยภาพรวมแล้ว กรุ๊ปทัวร์หลักๆก็จะมีเยอะในช่วง ตอนเย็นวันศุกร์ครับที่เดินทางมายังกรุงเทพมหานครแล้วก็ช่วงเย็นๆวันอาทิตย์อีกช่วงหนึ่งครับที่เดินทางกลับครับส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนบ้านข้างเคียงเราเช่น นะครับใกล้ๆครับเวียดนามอินโดสิงคโปร์มาเลนะครับมาเที่ยว 2-3 วันในช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ นี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับก็จะมีนี่ครับกรุ๊ปทัวร์คณะทัวร์นะครับเห็นไหมฮะเนี่ย นี่ครับ ก็มีรายได้เกิดขึ้นมีการจ้างงานครับนี่ครับเห็นไหมฮะ อาจจะไม่เยอะเหมือนผู้โดยสารต่างชาติที่เดินทางเข้ามายัง บ้านเราครับแต่ว่าในส่วนของคนไทยที่เดินทางไปเที่ยวนะครับก็มีนะครับมีรายได้มีการกระจายรายได้หมุนเวียนเกิดขึ้นเช่นกันครับ จะให้ดูโอ้โห นี่ครับผมเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยจนสุดเลยครับตอนนี้อยู่ประตู9แล้วครับก็เริ่มเยอะยังเยอะเช่นกันนี่ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโถงผู้โดยสารขา เข้าระหว่างประเทศนะครับว่าช่วงนี้ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 11 โมงครับว่าจะเยอะแล้วก็หนาแน่นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้คือ flight นะครับที่เป็น flight เดียวที่เดินทางก็คือนี่ครับบ่าย 3:25 ครับเยด้าครับ SV 5031นี่ครับที่จะไปยังกรุงนครเมกานี่ครับทุกคนนี่ครับส่วนมากนะครับก็จะรอกัน flight นี้ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ ผู้ชมวันนี้ก็จะเป็นธงบริษัททัวร์อีกกลุ่มหนึ่งครับที่จะเดินทางไปยังกรุงเมกะวันนี้ครับท่านผู้ชมในเวลาบ่าย 3:20 ครับนี่ครับเห็นไหมฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากที่ไหนกันครับแต่เราจะลองสอบถามดูว่าเป็นพี่น้องชาวมุสลิมที่เดินทางมาจากไหนกันเห็นไหมฮะ เยอะมากสิครับทุกคนเห็นไหมครับ กลุ่มนี้นะครับก็จะมาจากแถวๆเขตกรุงเทพนี่แหละครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขตไหนแต่ว่าโดยรวมกันนะครับเห็นไหมโดยรวมกัน แล้วก็เป็น flight เดียวครับที่จะเดินทางก็คือบ่าย 3:20ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
要力气。
ก็ระยะเวลาที่จะอยู่ที่กรุงเมกะก็ประมาณ 40 วันครับนี่ครับแต่พิธีจริงๆก็คือจะใช้เวลาในการทำพิธีแค่ 7 วันครับที่เหลือก็คือนะครับเดินทางไปล่วงหน้าครับเพื่อไปหาที่พักที่อาศัยนะครับแล้วก็ รอ flight นะครับรอ flight กลับอีกทีหนึ่งครับก็รวมๆก็ประมาณ 40 วันครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับโลของเวียดเจ็ตแอร์ไลน์ครับทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับมาทีไรก็ชื่นใจทุกคนนี่ครับมีกรุ๊ปทัวร์ ให้ดูกล่องครับกล่อง ของกินของใช้นะครับที่เขาซื้อในบ้านเรานะครับเดินทางกลับบ้านกันนะครับสินค้าไทยนี่เป็นที่นิยมจริงๆทุกคนนี่ครับ นี่ครับกรุ๊ปหนึ่งแล้วก็อันนี้อีกกรุ๊ปหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ โอ้ท่านผู้ชมนี่ครับมาใหม่อีกเรื่อยๆนี่ครับเห็นธงสีทองไหมครับก็นี่ก็เป็นอีกบริษัททัวร์หนึ่งนะครับที่นำคณะพี่น้องชาวมุสลิมนะครับไปยังกรุงนครเมกะครับเห็นไหมฮะ ประตู3ตรงนี้แน่นมาก นี่ครับเห็นไหมครับ
ไปพุ่นแล้ว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะทุกคนให้ดูบรรยากาศในเวลาประมาณก่อนเที่ยงนะครับให้ดูนี่ครับก็ยังไม่แน่นมากครับเดี๋ยวแอดมินจะรอดูนะครับในช่วงบ่ายๆว่าปริมาณของนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางมายังบ้านเรานะครับจะเยอะไหมครับนี่ครับแล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็คือในส่วนของผู้โดยสารขาออกครับซึ่งหนาแน่นแล้วก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวพี่น้องชาวไทยมุสลิมครับที่จะเดินทางไปยังกรุงนครเมกะครับในช่วงเวลาบ่าย 3 โมงวันนี้ครับอันนี้คือส่วนชั้นล่างผู้โดยสารครับที่เดินทางออกเข้ามายังบ้านเราครับผ่านด่านตม.แล้วออกมาครับมาเจอนี่ครับมารอ คนที่จะมารับไปยังที่พักหรือว่าโรงแรมนี่ครับ ท่านผู้ชมครับผมคิดว่านะครับนอกจากผลไม้ไทยอาหารไทยของหวานไทย ชาไทยยี่ห้อนี้ก็เป็นอีกสินค้าหนึ่งครับที่ค่อนข้างจะเป็นแบบยอดนิยมสำหรับหมู่นักท่องเที่ยวครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวยุโรปชาวไทยชาวเอเชียบ้านเราเห็นไหมครับคิวที่สนามบินหรือว่าไม่ว่าที่ไหนครับจะยาวมากในส่วนของแอดมินเคยไปที่ห้างนะครับซูเปอร์ เซ็นเตอร์ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับนี่ครับเคาน์เตอร์ของชาตาเมยจะเป็นที่นิยมมากนี่ครับคิวยาวมากนี่ครับเห็นไหมฮะ ครับอันนี้แอดมินจะพาทุกคนมาดูในส่วนของโถงผู้โดยสารขาเข้าภายในประเทศนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในครับนี่ครับที่จะ เป็น สายพานลำเลียงรอกระเป๋าเห็นไหมครับทุกคนต่างชาติก็เยอะนะฝรั่งจะเยอะมากเช่นกันเห็นไหมนี่ครับ ให้ดู โอ้ นี่ครับน่าจะเดินทางมาในส่วนจาก ทางใต้ครับภูเก็ตกระบี่ไม่ก็เชียงใหม่เชียงรายครับวันนี้คึกคักหนาแน่นมากเห็นไหมครับในส่วนของนี้ครับ อาคารผู้โดยสารขาเข้านะครับเป็น flight ครับบินภายในประเทศครับนี่ออกมาแล้ว อันนี้คือบรรยากาศนะครับนี่ครับ
ลาล่า จะปีนออกมาให้ได้เลยเหรอดูด้วยดูหนึ่งขาจุ่มน้ำนะเนี่ย
ผู้ชมให้ดูสิครับกรุ๊ปใหญ่มากอันนี้เป็นกรุ๊ปอินเดียนะครับที่เดินทางมายังสนามบินสุวรรณภูมิใน flight ภายในประเทศครับนี่ครับตอนนี้นะครับ flight ที่เดินทางมายังที่ สุวรรณภูมิในช่วงเวลาเกือบเที่ยงก็จะเป็น flight ที่มาจาก ภูเก็ตครับทุกคนส่วนมากจะเป็น flight ทางใต้ครับภูเก็ตนี่ครับเห็นไหมครับ ภูเก็ตกระบี่ มีเชียงใหม่ด้วยครับทุกคนนี่ครับแล้วก็สมุยนี่ครับส่วนมากจะเป็น flight ทางเหนือแล้วก็ทางใต้เป็นเมืองท่องเที่ยวครับทำให้เช้าวันนี้ครับก็จะคึกคักไปด้วยนักเที่ยวชาวต่างชาติครับที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิ ในส่วนของนะครับผู้โดยสารที่ภายในประเทศครับนี่ครับขาเข้าครับท่านผู้ชมนี่ครับ ท่านผู้ชมวันนี้แปลกมากแปลกใจค่อนข้างจะแปลกเพราะว่าเราจะเห็นกลุ่มชาวอินเดียเยอะมากในช่วงนี้ครับนี่ครับส่วนมากก็จะบินเดินทางครับจากภูเก็ตจากสมุยจากกระบี่หรือไม่ก็จะเป็นทางเหนือครับมายังกรุงเทพมหานครครับอาจจะเดินทางกลับประเทศเขาครับนี่ครับ ทุกคนท่านผู้ชมจะให้ดูครับในช่วงจะใกล้เที่ยงนะครับเริ่มคึกคักแล้วครับอันนี้คือในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับต่างชาติครับที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิบ้านเราในตอนนี้นะครับ เห็นธงสีเหลืองๆไหมครับอันนั้นคือกรุ๊ปใหญ่ของชาวเวียดนามครับจะออกมาแล้วให้ดู คือแอดมินบอกได้เลยครับว่า กรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยบ้านเราครับไม่มี season คำว่า low นะทุกคนคือเราจะมีนักท่องเที่ยวแบบนี้ตลอดจริงๆครับหลายท่านคอมเมนต์มาว่าไม่มี low จริงๆครับแทบจะไม่มี low season แล้วครับเพียงแต่ว่า ในช่วงที่แบบไม่ค่อยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้ครับนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้กระจายไปตามหัวเมืองทั่วไปครับหลักๆก็จะมาอยู่ในส่วนของกรุงเทพครับมาช้อปปิ้งแล้วก็มากินมาเที่ยวซะส่วนใหญ่ครับแต่ถ้าเป็นช่วง high season จริงๆทุกคนก็นักท่องเที่ยวก็จะกระจายครับไปตามหัวเมืองหลักๆท่องเที่ยวครับเช่นทางภูเก็ตทางเชียงใหม่ครับนี่ครับ ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นนักท่องเที่ยวนะครับชาวต่างชาติครับปั่นจักรยานเที่ยวครับรอบๆบ้านเราครับก็สงสัยใช่ไหมครับว่าเขานำจักรยานมาที่บ้านเราได้ยังไงนี่ครับผมจะให้ดูอันนี้คือ ตัวอย่างนะครับอันนี้คือเขาเดินทางมายังสุวรรณภูมิบ้านเราแล้วก็จักรยาน เหล่านี้ครับทุกคนสามารถที่จะถอดชิ้นส่วนได้ครับแล้วก็มาประกอบอีกทีนึงเห็นไหมครับก็จะมีกล่องตรงนี้ครับกล่องกระดาษตรงนี้แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือนี่ครับฝรั่งก็กำลังประกอบนี่ครับ จักรยานนะครับหลังจากที่เขาเดินทางมายัง สุวรรณภูมิบ้านเราแล้วนี่ครับเห็นไหมฮะว้าว ทุกคนเนี่ยสวยมากนี่ครับเขาประกอบไม่ว่าจะเป็นทั้งเดินทางไปแล้วก็กลับนี่ครับ thank you so much นี่ครับเขามาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับทุกคนแล้วก็เขาบอกประเทศไทยเป็น second home เป็นบ้านหลังที่2ของเขาเลยครับนี่ครับเขาปั่นจักรยานเนี่ยครับคันนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางใต้แล้วครับโอ้ทุกคนเห็นไหมฮะ เป็นไอเดียที่ดีครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับกล่องตรงนี้นะครับก็จะเก็บไว้แล้วก็เวลาเดินทางกลับเขาก็จะถอดชิ้นส่วนตรงนี้ครับโหลดขึ้นเครื่องเดินทางกลับบ้านครับนี่ครับ อันนี้คือกลุ่มชาวเวียดนามอีกกลุ่มหนึ่งนะครับทุกผู้ชมที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิบ้านเราในช่วงตอนเที่ยงวันนี้ครับนี่ครับ ประมาณเกือบๆ30 คนครับนี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่ครับผมคิดว่าการบริการให้บริการแท็กซี่ที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ ต้องมีการปรับปรุงกลยุทธ์แล้วครับเพราะว่าให้ดูครับพอมีแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาเลยครับลูกค้าครับให้ความสนใจแล้วก็ได้รับความสนใจมากๆเลยครับนี่ครับคิวยาวมากให้ดูครับนี่ครับ ในขณะที่แท็กซี่ทั่วไปครับก็จะจอดนี่ครับ จอดรอดูดิครับคิวไม่ค่อยจะมีเลยครับเห็นไหมนี่ครับสิ่งหนึ่งครับที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิในช่วงนี้ครับนี่ครับ ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะเดินทางตรงมาเลยครับนี่ครับมารอคิวครับถึงจะรอครับเขาก็เต็มใจที่จะรอนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งก็คือราคามันค่อนข้างที่จะไปได้มาตรฐานครับไม่มีการชาร์จโน่นนี่เพิ่มนี่ครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับแอดมินตอนแรกกะว่าจะมาหาอะไรกินที่ food court ครับในตัวสนามบินแต่ให้ดูครับมันไม่มีที่นั่งครับทุกคนอันนี้คือเป็นช่วงเที่ยงครับในวันจันทร์ คนเยอะมากแน่นมากแล้วก็นี่ครับอาหารขายดีแทบจะทุกร้านเลยครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในส่วนของชั้น G นะครับทุกคนชั้น1นี่ครับก็คือมันจะมีเคาน์เตอร์บริษัทรถทัวร์ครับหลายบริษัทครับที่เพิ่มเข้ามามีทั้งในส่วนของรถบขส.นะครับเห็นไหมครับ รถของส่งเสริมนะฮะทุกคนนะครับไม่แน่ทุกคนในอนาคตนะครับอาจจะมีของนครชัยแอร์ครับเพิ่มเข้ามาให้บริการตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับ นี่ครับเห็นไหมฮะ เมื่อก่อนนี้แทบจะไม่มีตรงนี้คือพื้นที่ตรงนี้เต็มแล้วครับพื้นที่ที่มาจับจองนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเช่าครับบริษัทซิมการ์ด อินเทอร์เน็ตซิมแล้วก็บริษัทรถโดยสารสาธารณะครับนี่ครับเพิ่มเข้ามาเยอะเลย ท่านผู้ชมครับตอนนี้ให้ดูนะครับแอดมินมาดูในส่วนของนี่ครับทางออกนะครับออกมาสู่ประตู B ครับนี่ครับหลังจากที่เขาผ่านด่าน ศุลกากรแล้วครับด่าน Immigration แล้วครับนี่ฮะ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับที่แอดมินพามารีวิวสนามบินสุวรรณภูมิบ่อยๆครับวันนี้มีโอกาสแอดมินก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันอัปเดตใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับเราก็จะเริ่มเห็นชาวยุโรป มาเที่ยวบ้านเรากันพอสมควรแล้วครับอาทิตย์หน้าหรือว่าปลายเดือนน่าจะเพิ่มมากขึ้นครับเพราะว่า Summer Holiday ของชาวยุโรปก็จะเริ่มขึ้นแล้วครับนี่ครับระยะเวลาก็ประมาณ1เดือนครับเดือนตุลาเดือนหน้านี่ครับก็จะเต็มเลยครับทุกคนก็จะเห็นยุโรปเพิ่มมากขึ้นอีกเท่าตัวเลยครับ อ๋อในส่วนของนี่ครับในส่วนของร้านอาหารนะครับนี่ครับก็จะมีร้านใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีก1ร้านนี่ครับเห็นไหมครับ แล้วก็ได้รับความสนใจมากครับลูกค้าแทบจะเต็มทุกโต๊ะในช่วงกลางวันแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ โอ้ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกันทุกคนเริ่มช่วงเที่ยงนี้เริ่มจะหนาแน่นนะทุกคนเริ่มจะหนาตามากขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับที่10เดือนมิถุนายนนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับตรงนี้เราก็สามารถจะมองเห็นนะครับผู้โดยสารครับที่เดินทางมายังสุวรรณภูมิได้ดีเลยครับนี่ฮะเห็นไหมครับ บรรยากาศคึกคักทุกวันเลยครับ โอ้ทุกคนอันนี้คือจุด พักคอยนะครับทุกคนจะให้ดูอีกกลุ่มหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มชาวจีนนะครับมาแล้วนี่ครับกำลังจะรอเช็คจำนวนแล้วก็พาไปยังรถโดย ที่จอดรออยู่ตรงลานจอดนะครับทุกคนให้ดูนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมออกมาแล้วครับนี่ครับน่าจะครบจำนวนแล้วแล้วก็นี่ครับพาไปยังรถบัสนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นไกด์แล้วก็หัวหน้าทัวร์ครับนี่ครับ โอ้ แอดมินไม่นึกเลยครับทุกคนว่าวันจันทร์ครับวันธรรมดาปกตินะครับเราทำงานแต่ว่า ในส่วนของ ธุรกิจการท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะครับชาวต่างชาติในสนามบินสุวรรณภูมินี่ครับก็ยังเยอะแล้วก็หนาแน่นแทบจะทุกวันเลยทุกคนนะครับ บางคลิปนะครับแอดมินเคยมารีวิวในช่วงเวลาดึกๆครับในช่วงเวลาประมาณ2 นาฬิกา 3 นาฬิกาก็บรรยากาศก็เป็นอย่างนี้ครับทุกคนเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะให้ดูอีกรูปหนึ่งออกมาแล้วนะครับอันนี้คือประตู7นะครับทุกคนประตู7ก็คือไปยังลานจอดรถนะครับ กลุ่มที่2ที่ผ่านมาตรงนี้ก็นี่ครับกลุ่มจีนอีกกลุ่มหนึ่งเช่นกันนี่ครับ เห็นไหมครับถือธงนี่ครับออกมาแล้วคนละกลุ่มกับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มจีนส่วนมากก็จะอยู่กรุงเทพครับแล้วก็ไปยังพัทยาครับทัวร์ก็ประมาณ 4-5 วันครับนี่ครับ สั้นๆครับไม่ได้นานมากแล้วก็ไม่ได้เดินทางไปยังเชียงใหม่นะครับเพราะว่าหลักๆตอนนี้คือสนามบินเชียงใหม่ก็จะมี flight ตรงครับบินจากจีนมาเลยแต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดมาสุวรรณภูมินะครับก็จะมาเที่ยวที่กรุงเทพมหานครครับอาจจะไปตลาดน้ำบ้างแล้วก็ไปนอนที่พัทยาครับสักคืน2คืนแล้วก็กลับครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะเป็นชาวฟิลิปปินส์หรือว่าชาว อินโดนีเซียครับนี่ครับเห็นไหมครับกลุ่มหนึ่งที่ออกมาจากประตูเห็นไหมครับนี่ โอ้วันนี้คึกคักมากทุกคนแทบจะไม่น่าเชื่อเลยครับนี่ครับเห็นไหมฮะ หน้าตาฟิลิปปินส์ก็จะคล้ายๆคนไทยนะครับถ้าเราไม่ได้ยินเขาพูดก็เรานึกว่าเป็นคนไทยแต่จริงๆคืออันนี้คือชาวฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นชาวตากาล็อกครับนี่ครับ แล้วก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งครับที่รอเช็คจำนวนคนตู่ที่ยังไม่ออกมาจะให้ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับกลุ่มเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ถัดมาตรงนี้ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นกลุ่มของชาวเวียดนามครับนี่ครับ อ๋อขออภัยครับทุกคนชาวจีนครับเพราะว่าฟังจากสำเนียงแล้วน่าจะเป็นชาวจีนนี่น้องๆสาวๆครับชาวยุโรปนี่ครับก็มาเที่ยวกันแล้ว โอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปวันนี้นะครับแอดมินพาท่านผู้ชมนะครับมาดูบรรยากาศโดยรวมทั่วไปครับในส่วนทั้งผู้โดยสารขาออกขาเข้า แล้วก็เป็น flight นะครับบิน ภายในประเทศแล้วก็ ในส่วนของแท็กซี่สาธารณะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิครับมาดูว่ามีอะไรใหม่ๆ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง วันนี้มาแล้วก็รู้สึกโอเคนะครับทุกคนประทับใจแล้วก็ดีใจครับที่บ้านเราคึกคักกันตลอดเลยนี่ครับในช่วงตอนนี้เช่นกันเห็นไหมตอนเที่ยงนี่ครับนักท่องเที่ยวก็ออกมากันเรื่อยๆนะครับนี่ครับออกมาเรื่อยๆเลยนี่ครับก็หวังว่านะครับปลายปีนี้น่าจะเยอะอีกเท่าเท่าตัวเลยครับ ก็เป็นเรื่องดีครับทุกคนนี่ครับก็มีการ สร้างรายได้นะครับ แล้วก็เศรษฐกิจบ้านเราก็จะได้แบบโอเคนะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนี่ครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเพียง เท่านี้นะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชม ถ้าเกิดชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ทุกคนนะครับมีความสุขในการทำงานเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ